ก็ ดีขึ้นค่ะ
อาการที่เขาป่วยที่มีรอบเดือนมาตลอดทั้งสองปีจู่ๆมันก็เริ่มหยุดแต่ช่วงครั้งแรกนี่มันยังมีการหยุดมั่ง มามั่ง แล้วก็ แนะนำให้เขามาทำอีกสักครั้งหนึ่ง พอหลังจากทำครั้งที่สองเนี่ยรอบเดือนเขาก็ได้หยุดแต่ครั้งนี้เขาหยุดหยุดเหมือนเขาดีใจมากว่ามันหยุดหยุดยาว เขารู้สึกสบายตัวขึ้นแล้วก็ดีขึ้นอารมณ์ที่แปรปรวนหงุดหงิดเขาก็เริ่มดีขึ้น
ก็คือวิเป็นคนที่มีปัญหาสุขภาพวิผ่าตัดมาแล้วเจ็ดครั้ง เจ็ดครั้งเนี่ยอาจจะเป็นกรรมของวิหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเพราะว่า ตอนที่วิอยู่บ้านนอกนะคะไปช่วยสัตวแพทย์ เขาทำหมันหมา เพราะว่าทำไมวิถึงได้ตัดมดลูกทีนี้ไอ้พ่อแบบความรู้ที่ตัวเองได้มามาแบบผิดๆเราก็มาตัด ตัด ตัดหมาเองทำเองนี่แหละกรรมที่วิเคยสร้างมานะคะ นี่แหละวิพอมานั่งแล้วพิจารณาแล้วก็ตรงนี้เป็นกรรมของวิ เพราะว่าวิชอบ เอาหนังยางรัดคือแบบความรู้เราไม่มีนะคะเอาหนังยางรัดเขาทีนี้พอมันใกล้จะขาดกรรไกรตัด วันที่วิเข้าห้องผ่าตัดพี่ก็อธิษฐานจิต วิทำหมาไปกี่ตัวที่ที่ทำหมันเขานะคะ ก็ให้มารับนะเพราะว่าเราจะตัดอวัยวะให้ท่านไปแล้ว แต่ตั้งตั้งแต่วิทำตรงนั้นแล้วก็อธิษฐานตรงนั้นนะคะรู้สึกว่าแบบเออวิก็ดีขึ้นเหมือนคล้ายๆแบบมันเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้นะคะ แผ่กุศลนี้ให้สรรพสัตว์ที่เราเคยทำกับเขาไว้ไงเนี่ยวิถึงเชื่อว่าเออตรงเนี้ยเนี่ยกรรมกรรมวิจริงๆที่เกี่ยวกับหมาตรงเนี้ยที่วิทำกับเขาอะ ที่วิเคยทำกรรมกับท่านไว้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่วิเคยทำทีนี้วิจะเสียอวัยวะให้ท่านแล้วก็ท่านก็มารับเอานะ แต่มีความรู้สึกว่าแบบ มีความรู้สึกแบบตัวนี่แบบชาวูบลงเหมือนคล้ายๆเหมือนเขารับรู้อะว่าเราจะเสียตรงนี้ให้เขาไปแล้วอย่างเงี้ย ในวิมีความรู้สึกอย่างนั้นอะ